สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมษท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีเมษทุกท่านคะมารับฟังกันค่ะว่าในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงานการเงินและความรักของท่านช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ท่านจะมีโชคมีลาภหรือไม่ และโชคลาภของท่านจะมาจากไหนมารับฟังกันได้เลยนะคะเอาละค่ะก่อนอื่นเราก็ต้องมาพูดถึงเรื่องการงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกการงานของชาวราศีเมษในช่วงครึ่งเดือนแรกค่อนข้างที่จะราบรื่นและสดใสนะคะถ้าท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามท่านจะได้ลงมือทำอยากจะเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ก็จะได้เริ่มต้นในสิ่งที่ท่านอยากจะเริ่มต้นและจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีด้วยนะคะเพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกชาวราศีเมษท่านค่อนข้างที่จะท่านเป็นคนมีเสน่ห์น่าเชื่อถือดูมีออร่าดูดีดูสวยดูหล่อ วาจาค่อนข้างที่จะโดดเด่นพูดจาเป็นเงินเป็นทองเป็นที่เคารพรักและนับถือใครเห็นใครก็เมตตาใครเห็นก็อยากเข้าใกล้อยากจะร่วมงานด้วย จะมีพลังบางอย่างดึงดูดคนให้เข้ามาหานะคะ ปัญหาต่างๆที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาหรือแม้แต่เรื่องที่ท่านกำลังอึดอัดใจอยู่จะมีทางแก้ทางออกจะมีข่าวดีเกิดขึ้นสำหรับท่านในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะครึ่งเดือนแรกเป็นช่วงครึ่งเดือนแรกที่ชาวราศีเมษมีความสุขกับการทำงาน ถึงแม้ท่านจะทำงานประจำ ก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเพราะหนึ่งนะคะได้ทำงานที่ชอบมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องมีดวงได้ทำโปรเจกต์ใหม่และเป็นโปรเจกต์ที่ท่านนั้นไม่คิดว่าจะได้ทำแต่เป็นโปรเจกต์ที่จะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียงนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสจะมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านในเรื่องของการงานสิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรกตั้งใจที่จะพูดคุยหรือว่าติดต่อธุระสำคัญสำคัญได้เลยค่ะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้เหมาะมากเพราะนอกจากท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ พูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดี ที่สำคัญท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ หรือแม้แต่เพื่อนสนิทมิตรสหายคนในครอบครัวการพูดคุยกับคนรอบข้างก็เป็นไปในทิศทางที่ดีไม่ค่อยมีใครนำความอึดอัดใจมาให้ท่านมากจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านนะคะอาจจะเป็นเรื่องงานหรือไม่ก็เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวอาจจะเป็นบุตรหลานคนใกล้ชิด มีข่าวดีจากการพูดคุย เหมาะแก่การเดินทาง เหมาะแก่การออกพบปะผู้คน ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนเซลล์ในหน้าต่างๆ วาจาโดดเด่นในช่วงครึ่งเดือนแรกอ่ะถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขาย ก็ให้ท่านคิดหารูปแบบใหม่ๆในการส่งเสริมการขาย มาช่วยกระตุ้นยอดขาย แล้วท่านจะขายดีนะคะ มีโอกาสได้ลูกค้ารายใหม่ได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆด้วยท่านใดที่เป็นเซลล์ในหน้าต่างๆ ก็เหมาะแก่การพบปะลูกค้า ทั้งหน้าเจอลูกค้าโดยอาจจะเป็นการพูดคุยกันผ่านโลกโซเชียลอะไรติดต่อได้ติดต่อไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าลูกค้าจะรำคาญ เพราะท่านจะมีวิธีพูดคุย โน้มน้าวจิตใจ ลูกค้าจะยอมรับฟังนะคะ และที่สำคัญมีข่าวดีด้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่น การทำงานราบรื่น หากติดขัดมีปัญหาจะมีคนคอยช่วยเหลือและที่สำคัญนะคะ ปัญหาที่เข้ามาเป็นปัญหาจุกจิก ส่วนใหญ่แล้วท่านมีความสามารถ ชาวราศีเมษจะเป็นคนที่มักจะใช้ความสามารถของตัวเองในการแก้ไขปัญหา ท่านไม่ค่อยจะขอความช่วยเหลือจากใครหรอก มีแต่คนอื่นจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน อะไรที่ช่วยได้ก็ช่วย แต่จะต้องพิจารณาดูให้ดีๆ ในสิ่งที่เขาเข้ามาขอความช่วยเหลือ ถ้าเกินความสามารถไม่ต้องยุ่งนะคะ ไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยง ช่วยเท่าที่ช่วยได้นะคะ มีข่าวดีเกิดขึ้นนะ ในเรื่องของการงานกำลังรอคอยข่าวใดอยู่ก็ตามจะได้รับข่าวนั้นๆนะคะ ท่านใดที่ กำลังรอคอยข่าวต่างๆ บางท่านจะเป็นข่าวดีมากๆสำหรับท่านด้วยโดยภาพรวมการงานมีข่าวดีมีโชคมีลาภนะคะ สิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้น บางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีภาระหน้าที่ใหม่ๆเพิ่มเข้ามาแต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ท่านพึงพอใจไม่ถึงขั้นไม่อยากทำหรือว่าลำบากใจอยากจะลาออกไม่มีช่วงนี้ค่อนข้างที่จะหลั่นล้าในการทำงานนะคะ ยังไงก็เหนือสิ่งอื่นใดก็การทำงานอย่าได้ประมาทให้มีสติละเอียดรอบคอบและรัดกุมก็พอค่ะ เอาล่ะต่อมามาที่การเงินของท่านกันบ้างแน่นอนนะคะ การเงินก็ไม่แพ้ การงานเลยทีเดียวค่ะ ท่านจะมีข่าวดีและโชคลาภเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ มีโอกาสได้สิ่งของที่ท่านพึงพอใจ มีโอกาสได้ซื้อของที่มีคุณ มีโอกาสได้สิ่งของราคาแพงๆ บางท่านอาจจะเป็นท่านใดที่จะยื่น เอกสารขอกู้ขอยืมเงินหรือว่าซื้อบ้านซื้อรถช่วงครึ่งเดือนแรกนี้เหมาะมากๆจะประสบความสำเร็จเหมาะแก่การพูดคุยกันยื่นเอกสารนะคะ ท่านใดที่ตั้งใจว่าอยากจะขอผ่อนผันหนี้สินอะไรก็ตาม พูดคุยได้เลยค่ะ หรือแม้แต่อยากจะขอความช่วยเหลือจากคนที่ท่านรักและเคารพก็จะสำเร็จอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทำงาน ผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านได้ทั้งสิ้นนะคะ มีโชคลาภด้านการเงินมีดวงได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึงมีดวงได้เงินที่ท่านนั้น ไม่คิดว่าจะได้นั่นเองนะคะคือพูดง่ายๆเงินบางอย่างก็ คงคิดว่าไม่ได้แล้วล่ะแต่อยู่ๆท่านจะได้มาหรือสิ่งของบางอย่างที่หายไปแล้วเอาอยู่ๆกลับหาเจอท่านมีดวงจะได้สิ่งของบางอย่างและเป็นสิ่งของที่ค่อนข้างที่จะได้มาแล้วชื่นใจภาคภูมิใจนะคะ มีข่าวดี ได้เงินจากการพูดคุยได้เงินจากการเดินทาง ยื่นเอกสารจะสำเร็จเหนือสิ่งอื่นใดในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านนะเอาละทีนี้ก็มาฟังรายจ่ายของท่านกันบ้างท่านจะหมดเงินไปกับการใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้าน มีดวงได้ช่วยเหลือคนอื่นอาจจะเป็นคนใกล้ชิดบุตรหลานหรือไม่ก็เพื่อนสนิทคนคนที่ใกล้ชิดกับท่านหรือบางท่านอาจจะถ้ามีลูกน้องบริวารอาจจะได้ช่วยเหลือลูกน้องบริวารไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งอาจจะเป็นหนึ่งท่านเห็นเขาลำบากแล้วอ๋อลูกน้องคนนี้เป็นคนดีท่านยื่นมือเข้าไปช่วยหรือสองเขาเอ่ยปากเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านเองนะคะยังไงก็เตรียมตัวรับมือให้ดีๆถ้าท่านไม่อยากช่วยเหลือก็เตรียมตัวปฏิเสธเอาคำพูดชนิดที่ว่าบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นทำยังไงเขาจะไม่รู้สึกเสียหน้าในวันที่ท่านปฏิเสธนั่นเองนะคะลองดูนะแต่อะไรที่ช่วยได้ก็ช่วยนะคะถือว่าทำบุญนะการที่เราเป็นผู้ให้ให้ในขีดจำกัดที่เราสามารถให้ได้ ถ้าให้แล้วมีความสุขก็ให้เถอะค่ะ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการพบปะผู้คนจะเพิ่มสูงขึ้นอาจจะเป็นการเดินทางเพื่อติดต่อลูกค้าหรือว่าพาคนในครอบครัวนะคะเดินทางท่องเที่ยวท่านจะได้ไปในที่ที่ท่านอยากไปท่านจะได้พบเจอ ผู้คนมากหน้าหลายตานะคะบางท่านจะได้ไปสถานที่แปลกใหม่เป็นสถานที่สวยงามไปแล้วมีพลังบวก ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานจะเพิ่มขึ้นนะคะแต่บางครั้งก็เป็นรายจ่ายที่ท่าน อาสาจ่ายเองก็เป็นไปได้นะคะถ้าการเงินมีปัญหาเพราะบางท่านก็มีรายรับเพียงช่องทางเดียวเนาะท่านจะ มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะมีคนอยู่เบื้องหลังด้านการเงินมีคนคอยช่วยเหลือ และต่อมาท่านจะมีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายจนได้มีโอกาสได้เงินจากช่องทางใหม่ๆซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อนนะคะอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหมเสี่ยงได้ค่ะแต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะและตัวท่านเองก็ใช้เงินเก่งนะคะจะได้สิ่งของอ่าที่สวยงามที่ท่านอยากได้ได้แป้งได้กระเป๋าได้รองเท้าอะไรประมาณนี้นะคะโดยภาพรวมถือว่ามีเงินให้ใช้จ่าย คล่องมือหมุนเงินได้คล่องขึ้นนะคะแต่อย่าประมาทนะ ให้ท่านระมัดระวังการใช้จ่ายนิดนึงเพราะดูๆแล้วท่านค่อนข้างที่จะใช้เงินเก่งด้วยสายเปย์ นะคะใจใจป่าใจเจ๊ คนรอบข้างมานี่พร้อมเปย์นะคะ ทีนี้ก็มาที่ความรักของท่านกันบ้าง ความรักในคนโสด ถามว่าท่านเปิดใจไหม ถ้าท่านเปิดใจมีโอกาสได้พบเจอกับคนใหม่ๆนะคะ อาจจะเป็นท่านอาจจะมีความรู้สึกว่ารู้สึกดีก็ได้ แต่ยังไม่ถึงขั้นอยากจะคบหาดูใจนะคะ คือพูดง่ายๆจะได้พบเจอคนใหม่ๆ และเป็นคนที่พูดคุยกันแล้วเป็นไปในทิศทางเดียวกันชอบทำงานเหมือนกันชอบทำอะไรแบบแบบเดียวกันเช่นเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าอยู่กับเพื่อนร่วมงานก็มีความสุข คนรอบข้างไม่ค่อยนำความอึดอัดใจมาให้ มีก็มีเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้วเป็นช่วงครึ่งเดือนแรกที่มีความสุข บุตรหลานจะนำข่าวดีมาให้คู่ครองคนรักก็ถือว่าไม่ค่อยจะทำให้ท่านหงุดหงิดโมโหมากนะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีเมษทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดอาจจะพูดผิดถูกไปบ้างพูดเร็วบ้างช้าบ้าง ก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ